เพื่อนๆมาแสดงความยินดี
อ่าครับผมก็เนี่ยครับเมื่อกี้เพื่อนๆมายินดีครับก็เอ่อดีใจครับผมก็มีเพื่อนๆที่แบบสนิทสนิทกันนะครับก็มามาร่วมแสดงความยินดีครับ
เสียงกรี๊ดยังเหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิมครับก็ดีครับก็ยังมีแบบเขาเรียกว่าเอ่อมีเขาเรียกว่าแบบก็ <laughs> ใช่ครับก็ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาวันนี้นะครับผม
หนังเรื่องแรกถึงเอ้ยหนังใกล้เข้าแล้วรู้สึกยังไง
หนังใกล้เข้าแล้วก็ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นจริงครับเพราะว่ายังไม่ได้ดูเหมือนกันก็เป็นการดูรอบแรกของตัวเองเหมือนกันครับผมก็จากที่ตัวเองไปเล่นมาก็อยากรู้เหมือนกันว่าภาพที่เขาตัดต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็เวลาตัดต่อมามันอาจจะเป็นแบบอีก feel หนึ่งเลยก็ได้เพราะว่าตอนที่เราไปถ่ายมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไล่ซีนอะเนาะพอมาเรียงซีนแล้วก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าเป็นยังไง
ช่วงนี้งานเยอะไหม
งานเยอะไหมก็เยอะพอประมาณนะครับก็อย่างนี้ก็เพิ่งกลับมาจากจีนครับผมก็ไปไปเล่น fan fest เอ้ยไปเล่น music fest ที่จีนมาครับแล้วก็กลับมาก็มาถ่ายซีรีส์ต่อเลยสองวันแล้วก็วันนี้วันที่สามก็ไปโปรโมทหนังแล้วก็เขาเรียกว่าโปรโมทหนังแล้วก็เนี่ยมามางานตอนเย็นเนี่ยครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีไปงานของทางหนังอีกครับผม
ที่จีนเป็นไงบ้างไหมคะ
ที่จีนเป็นไงบ้างเขาก็อบอุ่นดีครับผมก็ก็มารับที่สนามบินด้วยก็ไปที่งานก็แบบมาดูกันเยอะเลยครับผมก็ถึงจะแบบไปที่กุ้ยหลินครับผมครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเอ่อนั่งรถนานหน่อยแต่ก็โอเคเลยแต่ทุกคนก็แบบ มามาดูกันเยอะอยู่เหมือนกันครับ
Make money น่าดูช่วงนี้
จ๋า
Make money น่าดูเลย
make money ไหมก็เออจริงๆตัวเงินก็ <laughs> ไม่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่คือไม่ค่อยได้ดู <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ทำงานก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอืม
ตอนนี้ก็คือยังเก็บตังค์สร้างบ้าน
ใช่ครับอยากทำสร้างบ้านอยู่ครับผมหาเงินทำบ้านครับผมใครมีอะไรก็มาจ้างได้นะครับผม
จริงๆทำไมมันยังไม่แบบทำสักที
อ๋อจริงๆติดปัญหาที่ว่าเออเคยเคยคุยกับเออเขาเรียกว่าคนออกแบบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบเหมือนคุยแล้วยังคิดยังแบบยังไม่ลงตัวกันอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งยุ่งอยู่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออขอพักไว้ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยครับอืม
จะพักของโลก
พักหนึ่งเมื่อไหร่จริงๆอยากรีบทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็แบบ feel เหมือนแบบเออพอยุ่งยุ่งแล้วก็คือเหมือนหมดไฟแล้วอะมันตอนแรกแบบอุ้ยอยากทำอยากทำแต่พอแบบพอคุยนู่นคุยนี่เริ่มไม่ลงตัวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้มันแบบ อ่าเขาเรียกว่าเอ่อฟ้าฝนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมุมก่อนอะไรเงี้ย
กังวลอะไรนะคะเวลาคุยกับช่างคือแบบกลัว
ใช่นะครับ
กลัวแบบช่างแบบ
อ๋อกลัวไหมจริงๆไม่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรครับก็เป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แบบเขาเรียกว่าอ่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแล้วก็ อืมเราก็ได้ยินมาบ่อยๆนะว่าคนนู้นโดนอย่างนี้คนนั้นโดนอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับก็มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับผมรู้สึกว่ามันก็หาวิธีรับมือดีกว่าว่าแบบเออเราจะแบบมีวิธียังไงจะคุยกับเขายังไงแบบตกลงกันยังไงว่าแบบเออจะให้ save ตัวเราด้วยแล้วก็ทำให้เขาสบายใจในการทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็หวังว่าแบบจะโชคดีแบบเจอแบบที่แบบคุยทีเดียวจบเลยไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเบรกในการทำไว้ใช่ไหม
เรื่องนี้อะครับก็จริงๆก็ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าอืมถ้ามันยังแบบไม่ได้พร้อมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เดี๋ยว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 ค่อยดูก็ได้จริงๆคือมันออกแบบมันออกแบบทิ้งไว้ได้ครับเพราะว่าค่าออกแบบก็ไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆแผนที่จะย้ายเข้าไปอยู่ที่จะไปอยู่
หรอเออจริงๆก็ผมอะมองว่าไม่อยากเกินสามปีอะตอนแรกคือแบบรีบจะออกแบบไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะแบบออกแบบออกแบบ เอา จะออกแบบบ้านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะแต่ว่าพอแบบมันมันสะดุดตั้งแต่แต่คนออกแบบอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยพอสะดุดปุ๊บรู้สึกว่าแบบเริ่มหมดไฟก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนก็ก็เลยต้องแบบไปติดต่อคนออกแบบคนใหม่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างขนาด
อะไรนะ
เป็นรูปเป็นร่างขนาด
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือแบบกลับไปเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับเพราะว่าตอนแรกคุยกับเขาคุยไปเรื่อยๆปุ๊บอ่ะพอถึงดีลงานจริงๆก็แบบอ่ะเริ่มเจอปัญหาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบยังไม่ว่างมาเคลียร์แต่ว่ามามาแบบคุยกับเขามากมายอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยครับ อะไรนะนานแล้วจะ
มันก็นานนานมาก
หกห้าหกเดือนแล้วมั้งครับใช่ที่คุยคุยกับเขาว่าน่าจะคุยกันน่าจะเดือนสามเดือนสี่ครับผมอืม
จะแบบ จะมีโอกาสที่จะแบบกลับมาทำมีไฟมาทำ
เราแน่นอนอยู่แล้วคืออยากทำเนี่ยของออฟจะเสร็จแล้วครับ
ใช่เพื่อนๆแบบ
ใช่เขาขึ้นไวมากใช่
ซื้อใหม่กันสร้างใหม่กันตอนนี้
ใช่จะเสร็จแล้วก็ถึงผมว่ามันก็ถึงช่วงอายุหนึ่งนะครับที่แบบพอเราแบบเอ่อมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วก็อยากจะแบบเขาเรียกว่ามีมีมีที่อยู่อาศัยที่แบบในฝันของเราอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็จริงใจคือแบบอยากจะทำให้แบบให้พ่อแม่ไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
นิวมีคุยกับเพื่อนบ้างไหมเพราะว่าเพื่อนซื้อใหม่กัน
โอ้ยคุยตลอดครับผมอืมคุยตลอดครับเพราะเพราะก็แต่ละคนก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกคือแบบขยับขยายโยกย้ายกันหมดแล้วอืม
แล้วเขาให้คำแนะนำเรายังไงบ้าง
เขาบอกรีบๆทำเถอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนที่จะแบบจะหมดไฟอะไรครับอืม
ตอนนี้ก็หมดไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วจริงๆก็เดี๋ยวเนี่ยแต่ยังอยากทำอยู่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวหาหาจังหวะดีๆแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่
ใช่ ขอบคุณครับ